โอเคก็จำลองการอัดคลิปในช่วงที่ฝนตกนะฮะถ้าเกิดเสียงฝนมันเข้าคลิปมันขออภัยอยู่นะอันนี้ผมเปิดเอ่อโหมดการเสียงรบกวนในโปรแกรมอัดอยู่นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกันได้แค่ไหนแต่น่าจะกันได้ไม่หมดหรอกสำหรับเสียงสำหรับเสียงฝนเนี่ยนะโอเคพูดเร็วเกินโอเคก็วันนี้นะฮะเราก็จะพูดถึงอัปเดตใหม่ของ แมพ TDS กันนะฮะก็เมื่อเก้าโมงเช้าของวันนี้ แมพ TDS ก็ได้อัปเดตใหม่มานะฮะซึ่งก็เป็นอัปเดตที่มีหลักๆอยู่ประมาณ สาม อย่างในการที่อัปเดต อย่างแรกเลยอีเวนต์คริสต์มาสนะฮะจบไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือรูปปั้นบอสคริสต์มาสเนี่ยที่เราสามารถเข้าอีเวนต์คริสต์มาสได้ก็หายเรียบร้อยนะฮะเป็นการจบอีเวนต์อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ Elf Camp นะฮะก็น่าจะเป็น tower ที่เหมือนกับตัวอื่นนะฮะก็คือไม่สามารถหาแบบฟรีๆได้แล้วนะฮะก็ต้องรอเขามาขายเป็น game pass อีกทีถึงจะสามารถซื้อเขาได้ประมาณนี้นะฮะก็จะเป็น tower ที่หายากขึ้นมากๆเลยสำหรับ Elf Camp แล้วก็อย่างที่สองนะฮะเป็นเกี่ยวกับหน้าล็อบบี้นะก็คือล็อบบี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้แสงล็อบบี้เนี่ยมันค่อนข้างสว่างขึ้นเยอะเลยนะก็คือปกติเนี่ยเหมือนล็อบบี้เนี่ยมันจะมืดๆหน่อยนะเหมือนเป็นตอนกลางคืนแต่ว่าหลังจากที่อีเวนต์จบไปแล้วนะฮะมันก็ดูแบบสว่างสุดๆเลยนะเนี่ยคือแบบกลายเป็นตอนเช้ามีแสงเงาอะไรค่อนข้างสวยงามมากเลยนะก็มันจะเปลี่ยนจากตอนกลางคืนเป็นตอนเช้าสำหรับล็อบบี้นะก็จะประมาณสักอัปเดตที่สองนะแล้วก็อัปเดตต่อไปก็คืออัปเดตสุดท้ายนะก็คือเป็นการรีเมคด่านเก่าสี่ด่านนะฮะให้สวยงามมากขึ้นแล้วก็ยากขึ้นเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นด่านที่มีศัตรูหน้าตาใหม่เข้ามานั่นเองนะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละด่านกันเลยสำหรับสี่ด่านที่โดนรีเมคมาใหม่นั่นเองนะฮะโอเคก็ไปเริ่มกันเลยโอเค อันนี้ผมก็พากย์เสียงทับเข้าไปนะ ในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันไม่มีเออที่ตัดเสียงรบกวนก็ต้องเออทนกับเสียงรบกวนไปหน่อยนะ ก็ด่านแรกเลยนะฮะนั่นคือด่าน Four Season นั่นเองนะฮะก่อนที่เข้าไปในด่านเราดูแบบเก่ากันก่อนนะ อันนี้คือภาพของ Four Season ในเวอร์ชั่นเก่านะฮะแล้วก็เข้าไปดูในเวอร์ชั่นใหม่กันเลยดีกว่านะโอเคนะฮะ อันนี้ก็คือด่าน Four Season ในเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองนะ อะไรที่เปลี่ยนไปบ้างก็คือมันยังเหมือนเดิมอยู่นะเป็นคอนเซปต์ของด่านนี้ก็คือการมีสี่ฤดูในด่านเดียวนะฮะ ก็คือเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนใบไม้ร่วงใบไม้ผลิอะไรประมาณนี้นะ เขาเปลี่ยนให้ทางเนี่ยมันเออค่อนข้างโค้งมากขึ้นนะ ก็คือด่าน Four Season เวอร์ชันปกติเนี่ยมันจะเป็นทางที่โค้งใหญ่ๆไปเลยโค้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ยาวมากๆเลย แต่ว่านี่มันสั้นลง แล้วก็ทำให้ทางโค้งเนี่ยมันดูแบบว่าโค้งเยอะขึ้นประมาณนี้นะฮะก็อีกอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ยด่าน Four Season ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนฤดูเนี่ยเขาจะแบบเป็นแบบขีดตรงๆไปเลยแบ่งเส้นตรงๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันนี้มันจะมีการแบบว่าโค้งนิดนึงทำให้มันค่อนข้างจะสวยงามมากขึ้น ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับด่าน Four Season นะเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากขึ้นสำหรับด่านนี้ แล้วก็ใส่ Modify Enemy Beta มาทำให้ศัตรูจะหน้าตาเปลี่ยนไป แล้วก็จะเปลี่ยนตัว Misery กลายเป็นตัว Beggar แทนประมาณนี้นะฮะ โอเคก็ไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะ ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นด่านที่มีชื่อว่า Medieval Times เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเป็นด่านที่รีเมคมาอีกเช่นเคยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอารูปด่านนี้ตอนก่อนรีเมคมาก่อนนะ ก็ด่านนี้จะหน้าตาประมาณนี้เป็นแบบหมู่บ้านในยุคกลางนะฮะ โอเคก็เข้าไปดูในด่านที่รีเมคมาแล้วกันเลยนะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือสภาพภายในด่านนะ ก็ถือว่าจะค่อนข้างเปลี่ยนไปพอสมควรนะ จะเป็นความหมู่บ้านมากขึ้นนะฮะ จากที่แบบเหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่แบบมีสีเขียวเยอะจัดๆเลย เหมือนอยู่ในกลางป่านะฮะ ตอนนี้ก็จะมีทางเดินอะไรที่ค่อนข้างสวยขึ้นนะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้สำหรับตัวของด่านนะฮะ ก็บ้านจะโมเดลคล้ายๆเดิม แต่ว่าแสงเงากับรายละเอียดอื่นๆของด่านเนี่ยค่อนข้างสวยขึ้นนะฮะ แล้วก็บางทีมันก็ไม่มี hit detection นะเนี่ย คือตรงพุ่มไม้เนี่ยบางทีมันก็สามารถเดินตกไปได้เลยนะ ก็ต้องระวังกันด้วยสำหรับคนที่ชอบเดินซนนะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับด่าน Medieval Time นะ เป็นการอัปเดตให้ด่านมันสวยงามมากขึ้น แล้วก็ทางตรงเนี่ยสั้นลง แต่ว่ามีทางโค้งที่เยอะขึ้นนะฮะ ทำให้ด่านเนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้ง่ายมากขึ้น โอเค ประมาณนี้สำหรับด่านนี้ ไปต่อที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะ ด่านต่อไปนะฮะ มีชื่อว่า Portland นะฮะ เป็นด่านท่าเรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นด่านที่รีเมคมาใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของด่านเก่าก่อนเลยนะ ก็ด่านเก่ามันจะหน้าตาประมาณนี้ เป็นด่านที่แบบขึ้นชื่อว่ายาวมากๆเลยนะในสมัยก่อน ก่อนที่มันจะโดนรีเมคมาเนี่ย แต่ว่ารีเมคมาเนี่ย ทางมันค่อนข้างสั้นลง แต่ว่ามีมุมเล่นให้เยอะขึ้น เอาเป็นว่าไปดูใน map กันเลยดีกว่านะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาในด่านของ Portland นะฮะ เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะดูดีมากขึ้นนะ จากแบบท่าเรือเฉยกลายเป็นแบบมีเมืองอะไรเพิ่มขึ้นมา ทางเนี่ยมันจะมีทางโค้งที่เยอะขึ้นพอสมควรนะ คือแบบมีทางโค้งประมาณสี่โค้งนะฮะ ใน ในด่านเดียวอะ คือแบบค่อนข้างเยอะเลย ก็จะทำให้ซอมบี้เนี่ยมันเดินเร็วขึ้น เพราะว่าทางมันสั้น แต่ว่ามีมุมเล่นให้มากขึ้นนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับด่านพอร์ตแลนด์นะฮะ ก็โดยรวมถือว่าดีนะ เป็นด่านที่ผมค่อนข้างชอบในการรีเมคครั้งนี้ โอเคไปต่อที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ด่านสุดท้ายที่โดนรีเมคมาใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วด่านนั้นนะฮะ นั่นก็คือด่าน Abandon City นั่นเองนะ เป็นด่านที่เป็นขวัญใจของคนที่ชอบเล่นตัวของ Ranger นะฮะ ก็ผมจะเอารูปด่านเก่ามาขึ้นให้ดูก่อนนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นก็น่าจะคุ้นๆกันนะ ก็เป็นด่านที่ มีที่วาง sniper ที่เยอะมากๆนะฮะ โอเค ก็เข้าไปดูหลังจากโดนรีเมคก่อนเลยดีกว่านะ อันนี้ก็คือหน้าตาของด่าน Abandon City หลังจากรีเมคมานั่นเองนะ มันก็จะเป็นตึกที่มีรายละเอียดค่อนข้างมากขึ้นนะ ไม่ใช่ตึกแบบว่าหลายๆตึกมารวมกัน แต่ว่ามันจะมีตึกรูปทรงที่เปลี่ยนไปด้วยในบางตึกนะ ทำให้ด่านเนี่ยมี detail ที่ค่อนข้างสวยงามมากขึ้นประมาณนี้นะ แล้วก็มีเมืองจมน้ำอยู่ข้างๆด้วย แต่ว่าผมรู้สึกว่าที่วาง sniper มันจะน้อยลงนะ คือตึกมันรู้สึกว่ามันน้อยลงพอสมควรเลยนะสำหรับการรีเมคมา ก็ทางเดินเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับแบบเก่านะ ก็คือทางเดินเนี่ยค่อนข้างยาวใกล้ๆกันเลย แล้วก็มีมุมเล่นที่แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ด่านนี้เนี่ย เออ มันค่อนข้างงานเผานิดหนึ่งนะ เหมือนคนสร้างเขารีบอะ เดี๋ยวผมจะดำน้ำให้ดูนะ คือแบบ ตึกที่มันจมน้ำเนี่ยมันโดนปั้นโมเดลมาแค่แบบนิดหนึ่งนะคือแบบมันไม่เต็มตัวตึกอะมันแบบ <laughs> มันมีจุดต้องโล่งนิดหนึ่งนะทำให้เออมันดูแปลกๆนิดหนึ่งนะมันก็จะเป็นงานเผาแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนไม่ค่อยจะดำน้ำมาอยู่แล้วนะในเกมนี้เป็นประมาณสำหรับทั้งสี่ด่านที่โดนรีเมคมาใหม่ในแมป Tower Defense Simulator แพทนี้นั่นเองนะ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับอัปเดตในวันนี้นะฮะก็โดยรวมเนี่ยจะเป็นการแค่รีเมคแมปไปเฉยแล้วก็จบอีเวนต์คริสต์มาสนะฮะที่เหลือก็เหมือนเดิมสำหรับแมปนี้ตัวละครก็ยังเก่งเท่าเดิมอยู่นะฮะก็โดยรวมอัปเดตนี้ผมค่อนข้างชอบนะคือด่านที่มันรีเมคมาเนี่ยส่วนใหญ่มันทำให้ด่านง่ายขึ้นนะยกเว้น Abandoned City กับ Four Season นะผมคิดว่าไอ้ด่าน Four Season กับ Abandoned City แบบเก่าเนี่ยมันง่ายกว่านะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยอีกสองด่านที่เหลือผมคิดว่ามันง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้มัน speedrun ได้ดีขึ้นเพราะว่ามันลบทางโค้งที่แบบมันไม่ค่อยจำเป็นออกไปทำให้มันค่อนข้างเล่นง่ายประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าเกิดใครคิดเห็นไงเกี่ยวกับอัปเดตนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะหลังจากที่เออรอฝนหยุดมานานกว่าจะได้อัดคลิปนะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ